โอ้โหดู ดอกไม้วันนี้ สีชมพูอ่อนๆนะสวยงามฮะ ก็เป็นดอกกระเจียวครับผม หรือว่าดอกปทุมมาสีชมพูฮะ ดูกลีบดอกเขาสีเขียวสวยงามนะ ที่นี่เรามีทั้งสีชมพูและสีขาวนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าเช้าน้าเล็กพามา จิบกาแฟนะกาแฟดำ พร้อมกับมาชม ดอกปทุมมาสีชมพูนะที่อยู่ในสวนของเรา อยู่ข้างหลัง สวยงามฮะ เดิมก็ซื้อมาจาก ร้านค้าทั่วไปนี่แหละเป็นกระถางน่าจะ ตกกระถางละ100นะ ก็จะมี อยู่ประมาณสัก เป็น กอสองกอนะประมาณนั้น แต่เมื่อเรา เอาออกจากกระถางแล้วมาลงดินเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ให้มันได้เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะ แง่งหรืออะไรมันก็จะเดินเติบโตได้ดีแล้วก็ขยายเพิ่มขึ้นได้ นะต่อไปเราก็จะ ค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะ จาก1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5ไปเรื่อยๆฮะ นี่แหละ ธรรมชาติที่สวย สำหรับ มุมกาแฟดีๆวันนี้นะมีสาระเนี่ยน้าเล็กก็จะ มีเรื่องมา แบ่งปันให้ ชมกันทุกวันให้ฟังกันทุกวัน ครับผมสำหรับ มุมกาแฟดีๆมีสาระกับน้าเล็กวันนี้ก็ จะแบ่งปันเรื่องของ ที่มาของยอดซับ100,000ซับมายังไงนะ น้าเล็กจะเล่าให้ฟังสำหรับตัวเองนะครับนะ เดิมแรกๆเนี่ย ทำโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่เคยไป ดูช่องไหนนะไม่เคยไป คือดูแต่ไม่ได้เคยคอมเมนต์อะไรมากมาย เพราะว่าสมัยนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มยอดซับเพิ่ม เพื่อสร้างรายได้ไม่รู้จักนะ ทำไปทำมาก็ ยอดซับมันเพิ่มขึ้นมันของมันเองโดย จากผลงานของเรานะ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งน้าเล็กเคย ไปพูดกับน้องๆที่ เคยรู้จักเขาถามว่าทำ YouTube ใช่ไหมแล้วก็บอกใช่แล้วก็บอกว่า ฝากดูด้วยนะครับบอกเงี้ยโอ้โหพูดแบบน่ารักน่ารักไง น้องเขาก็ตอบมาว่าถ้าหนูดูแล้วหนูจะได้อะไรจะให้หนูตังหนูหรือเปล่า โอ้โห มันสะอึกเลยครับพี่น้อง สะอึกจริงๆฮะนะ คือ มันทำให้เราว่าเอ๊ะ ในเมื่อเราไปขอร้องให้คนอื่นมาดูเราเนี่ย เขาก็หวังผลตอบแทน ทำให้เราเนี่ย ไม่มีความสุขนะ สิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือว่าเขาดูคลิปของเราเนี่ยอย่างมีความสุข ถ้าเขาดูแล้ว เขาพอใจเขาชอบ เขาก็จะกดซับเอง นะแต่เมื่อไหร่ถ้าคลิปของเราไม่ดี นะเขาดูยังไงเขาก็ไม่กดซับหรอก หรือไปให้เขากดซับ เขาก็ซับให้เท่านั้นแหละ แล้วไม่กลับมาดูอีกเลย เพราะว่า คลิปของเราไม่มีคุณภาพ คือเราต้องมองตัวเองนะ หลังจากนั้นอะไรก็ พยายามนะ ทำคลิป ที่ว่ามัน มีคุณภาพโดยตัวของมันเองเราไม่ไปขอร้องใคร ให้มาดูคลิปของเราเลย หลังจากนั้น คลิปของน้าเล็กก็ ลงบ่อยขึ้นลงบ่อยขึ้นลงเยอะขึ้น วันหนึ่งลงเป็น 4-5 คลิป ทำจนเกิดความเคยชินนะ แล้วน้าเล็กมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะต้องเป็นยูทูบเบอร์แสนซับให้ได้ นั่นแหละ นี่คือเป้าหมาย เป้าหมายแรกของน้าเล็กคือแสนซับ แล้วเป้าหมายต่อไปก็คือ1 ล้านซับเพราะฉะนั้น เรามองเป้าหมายของเราชัดเจนเอาให้ชัด แล้วเราก็มุ่งหน้านะ ทำมันต่อไป นะ ล้าน sub เหลืออีกไกลมันก็เหมือนกับหลายๆคนที่ตอนนี้เพิ่ง100 sub นะ ที่มุ่งหน้าสู่1,000 sub นะ มันก็เป็นการเริ่มต้นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น เราต้องมีความมุ่งมั่นมีจิตใจที่แน่วแน่ นะทำอย่างมั่นคง ก้าวไปด้วยกันนะเราไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะ แม้น้าเล็กจะมีแสนซับก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือน้าเล็ก อยากจะแบ่งปัน ความรู้แบ่งปันประสบการณ์ให้กับทุกๆคนนะ ถ้าเมื่อไหร่เรา ไปขอร้องให้คนอื่นมาดู แสดงว่า เราไม่มีคุณภาพเลย แต่อาจจะไปทักทายคนอื่นว่าเข้ามาดูแล้วก็ ช่วยกดซับ ถ้า คลิปเราดีจริง เชื่อเดี๋ยวเขาต้องมาดูอีก ก็อย่าลืมพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นแนวคิด ดีๆจาก น้าเล็กกิตนัย Channel ครับผมสวัสดีครับ